บ้านสองหลังนี้จะเป็นขนาดครอบครัว นี่ค่ะ มีซาวน่าในตัวค่ะ แล้วส่วนด้านหลังที่เป็นเหลืองๆคือเป็นบังกะโลค่ะ เป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งเตียงนอนสำหรับคนที่มาพักคืนหนึ่งสองคืนยังสิกะได้ค่ะ หรือชั่วโมงสองชั่วโมงค่ะ เห็นไหมคะ ทุกจุดทุกที่ จะมีรถนอน เต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนตอนช่วงค่ำแบบนี้จะเยอะค่ะ แต่พอตอนเช้า แต่พอตอนเช้าก็จะทยอยออกไป หรือบางคนก็จะเปลี่ยนที่ค่ะ ทุกๆจังหวัดจะมีแคมปิ้งแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะมาอยู่ที่แคมป์นี่หนึ่งวันสองวัน บางคนอาจจะมาอยู่แคมป์นี่หนึ่งคืน เดี๋ยววันต่อไปตอนเช้าก็จะย้ายที่ค่ะ ก็จะย้ายที่ไปจังหวัดอื่น ทุกๆจังหวัดจะมีแคมปิ้งแบบนี้นะคะ ตัดมาทางนี้ค่ะ ตัดมาฝั่งนี้จะเป็นซาวน่าค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ เป็นห้องอาบน้ำเป็นซาวน่าค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นห้องซาวน่านะคะ แล้วราคาซาวน่าอยู่นี่ ชั่วโมงละยี่สิบยูนะคะ ชั่วโมงละยี่สิบยู แล้วส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องอาบน้ำค่ะ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำของผู้ชาย เป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำของผู้ชาย แล้วตรงนี้เป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำสำหรับคนพิการ แล้วตรงนี้เป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำสำหรับผู้หญิงนะคะ แล้วตรงนี้เป็นครัวค่ะ เป็นห้องครัวร่วม เป็นห้องซักผ้า เป็นห้องรีดผ้าสำหรับคนที่กระเจ้ามาพักเป็นอาทิตย์เป็นแบบนี้นะคะ ที่ต้องนำเสื้อผ้ามาซัก ก็คือติดต่อตรงนี้ได้ แม่แมวบ่มั่นใจว่าจะคิดราคารวม ในการเช่าบอนะคะ เดี๋ยวแม่แมวจะพาไปชมบริเวณบ้านเป็นหลังค่ะ นี่ค่ะ เราเข้ามาสู่บริเวณ บ้านเป็นหลังแล้วนะคะ ในบ้านเป็นหลัง นี่จะมีสองห้องค่ะ แต่ละห้องจะมีสองเตียง เตียงเดี่ยวสองเตียงนะคะ แล้วภายในจะเป็นห้องครัว จะเป็นห้องครัว จะเป็นห้องน้ำที่สะอาดมากค่ะ แม่เหมียวพักอยู่หลังนี้ค่ะ แม่เหมียวพักอยู่หลังนี้ นะคะ ให้ชมบริเวณรอบๆค่ะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะพาเข้าไปชมบริเวณด้านในบ้านนะคะ แม่เหมียวจะพาเขาไปเบิ้งบริเวณด้านในบ้านกันค่ะ ไปเบิ้งกันค่ะว่าภายในเป็นแบบใดห้องนอนเป็นแบบใดค่ะ และอุปกรณ์ ต่างๆสิ่งอำนวยความสะดวกเป็นแบบใดค่ะ ภายหน้าบ้านก็จะมีเก้าอี้ชุดเล็กๆสำหรับสี่คนนะคะ เดินเข้ามาในนี้ก็จะ ก็จะเป็นที่แขวนเสื้อผ้าค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ นี่ค่ะ มีทีวีหนึ่งตัวค่ะ แล้วส่วนด้านหลัง ส่วนด้านหลังก็มีโต๊ะกินข้าวค่ะ แล้วก็มี ชุดเครื่องครัวค่ะ แล้วก็มีเตาแก๊ส มีตู้เย็นครบค่ะ แล้วส่วนห้องนอนห้องที่หนึ่งนี่ค่ะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้า นี่ค่ะ ในส่วนฝั่งนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะ คือกันค่ะกับห้องที่หนึ่ง นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำค่ะ ชมบริเวณห้องน้ำกันค่ะนี่ค่ะ ห้องน้ำก็ เล็กๆกระทัดรัดค่ะ แต่ว่าสวยงามค่ะ นี่ค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนค่ะ หนึ่งวันสองวันหรือหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ